ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ต้อนรับพลตรียงยุทธชมพูนุชและคณะสปขบกทหารสูงสุดที่เข้ามาศึกษาดูงานพร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนค่ะ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์นายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ให้การต้อนรับพลตรียงยุทธชมพูนุชและคณะศูนย์ประสานข่าวกรองแห่งชาติหรือสปขบกทหารสูงสุดพร้อมกับคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและนายวีระสกุลวัฒน์ประธานคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนำคณะครูและนักเรียนทำการแสดงต้อนรับพลตรียงยุทธชมพูนุชและคณะสปขบกทหารสูงสุดพร้อมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาทในการเดินทางมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสณฑ์ในด้านการดูแลให้ความสำคัญในการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยการสร้างเครือข่ายศูนย์เด็กเล็กให้น่าอยู่น่าเรียนการสร้างเสริมพัฒนาการให้เด็กปฐมวัยได้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้และพร้อมพัฒนาเด็กระดับเนอร์เซอรี่ให้เต็มความสามารถและมีคุณภาพต่อไป